สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลามาสนุกกับครูมิม
และครูก้อยแล้วนะคะ
ซึ่งวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไป
เรียนรู้สระในภาษาไทย
ในกิจกรรม
ภาษาสนุก
เด็กๆรู้ไหมสระของไทยมีอยู่เท่าไร ลองนับดูได้ร่วมด้วยช่วยกัน มี21รูป32เสียงไง เด็กๆจำไว้คู่พยัญชนะไทย
ครูก้อยคะ เห็นเด็กๆตื่นนอนแต่เช้าแล้วชื่นใจจังเลยค่ะ
ครูมิ้มทราบไหมคะว่าคำว่าตื่นประสมด้วยสระอะไรคะ
สระ สระอือไงคะครูก้อย
ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนรู้สระอือกันนะคะ
สระอือเป็นสระเสียงยาว วางอยู่บนพยัญชนะต้นค่ะ สระอือเมื่อเขียนคำที่ไม่มีตัวสะกด จะมีออ่างเคียงข้างพยัญชนะต้นค่ะ เช่น
มือถือ มือถือสะกดว่า มออือมือ ถออือถือ อ่านว่า มือถือ
สระอือเป็นสระเสียงยาว เมื่อมีตัวสะกดออ่างที่เคียงข้างพยัญชนะต้นก็จะหายไปค่ะ แต่จะมีตัวสะกดมาแทนที่นะคะ
เช่นคำว่ายืน สะกดว่า ยออือนอยืน
เอ๊ะ แล้วยังมีคำว่าอะไรอีกนะ
อุ๊ยใครปิดไฟคะเนี่ยมืดไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ ยังมีคำว่ามืดอีกค่ะ
มืด สะกดว่า มออือดอมืด
เห็นไหมคะ คำว่ายืนกับคำว่ามืด เมื่อมีตัวสะกดออ่างที่เคียงข้างพยัญชนะต้นก็จะหายไปค่ะ
เมื่อหายไปแล้วตัวสะกดก็จะเข้ามาแทนที่นะคะ
เด็กๆ คะ สิ่งต่างๆ รอบตัวของเราที่มีเสียงสระอือประสมอยู่ในคำยังมีอีกมากมายเลยค่ะ
เด็กๆลองไปฝึกอ่านฝึกทบทวนกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมมาเล่าให้คุณครูและเพื่อนๆฟังด้วยนะคะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาลองเขียนสระอือกันนะคะ ก่อนอื่นคุณครูขอใช้ขีดแทนพยัญชนะต้นค่ะ เริ่มเลยนะคะ กบกระโดดไปข้างหน้า กบกระโดดไปข้างหลัง น้ำไหลลงมา น้ำไหลลงมา เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ มิวสิก มา
ตื่นตื่นตื่นเรารีบตื่นกันเถอะตื่นแล้วดื่มนมเยอะๆดื่มนมเยอะๆรีบไปโรงเรียนโรงเรียนครูสอนหนังสือครูให้ความรู้มีสื่อมากมายเด็กๆต้องเรียนรู้ไว้คำที่เราใช้เสียงสระอือหนังสือมือถือกระบือล้วนมีสระอือ
สนุกไหมคะเด็กๆ
สำหรับวันนี้ครูก้อยและครูมิมต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมติดตาม
ว่าในครั้งต่อไปครูมิ้มและครูก้อยจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆอีกค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย